เศรษฐีเก่าแก่คนหนึ่งยอมให้หญิงเร่ร่อนและลูกสาวของเธออาศัยอยู่ในโรงรถของเขาแต่เมื่อเธอเข้ามาโดยไม่เคาะประตูเขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองในสิ่งที่เธอกำลังทำหากคุณสนใจในเรื่องราวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและบอกเราว่าคุณกำลังรับชมจากเมืองไหนเรายังคงดำเนินต่อไป ธนาวานิชชายวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่มีความมั่งคั่งเทียบเท่ากับความโดดเดี่ยวของเขาเท่านั้นกำลังชมพระอาทิตย์ตกดินจากระเบียงคฤหาสน์อันโอ่อ่าของเขาดวงตาที่เหนื่อยล้าจากกาลเวลากวาดมองสวนอันกว้างใหญ่ที่ล้อมรอบบ้านของเขาแม้จะมีทุกสิ่งที่เงินสามารถซื้อได้ธนายังคงรู้สึกถึงความว่างเปล่าในหัวใจที่ทรัพย์สมบัติใดๆของเขาไม่อาจเติมเต็มได้ เขาตัดสินใจออกเดินเล่นรอบๆบริเวณบ้านเหมือนที่เขามักทำทุกเย็นอากาศสดชื่นของฤดูใบไม้ผลิลูบไล้ใบหน้าเขาขณะที่เดินไปตามเส้นทางที่ทอดยาวรอบๆที่ดินของเขาทันใดนั้นบางอย่างก็ดึงดูดความสนใจของเขาใกล้กับรั้วที่ล้อมรอบที่ดินเขาเห็นร่างของใครบางคนนั่งขดตัวอยู่ใต้ต้นไม้ เมื่อเขาเข้าไปใกล้ธนาพบว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอนอนหลับอยู่กอดเป้ที่เก่าและสึกหรอเสื้อผ้าของเธอแม้จะสะอาดแต่ก็แสดงให้เห็นว่าถูกใช้มาเป็นเวลานานหัวใจของธนาบีบรัดเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงเขาพูดเบาๆแต่ที่ไหล่ของหญิงสาว หญิงสาวสะดุ้งและลืมตาขึ้นเผยให้เห็นดวงตาสีน้ำตาลอ่อนที่เปล่งประกายด้วยความกลัวและความมุ่งมั่นผสมกัน ฉันขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนเธอพูดพลางลุกขึ้นอย่างรวดเร็วฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ไม่โปรดรอก่อนธนาตอบยื่นมือออกไปในท่าทีประนีประนอมคุณไม่จำเป็นต้องไปผมชื่อธนาวานิช ผมขอถามชื่อของคุณได้ไหมครับ หญิงสาวลังเลสักครู่ก่อนตอบมาลีเธอพูดในที่สุดมาลีจิตรกรธนาสังเกตเห็นว่าแม้จะอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้มาลียังคงรักษาศักดิ์ศรี และความสง่างามที่ทำให้เขารู้สึกสนใจคุณมาลีคุณมีที่พักคืนนี้ไหมครับ เธอส่ายหน้าก้มหน้าลงตอนนี้ยังไม่มีค่ะธนาตัดสินใจในทันทีเป็นการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ตลอดไปผมมีข้อเสนอให้คุณคุณมาลี บ้านของผมใหญ่มากใหญ่เกินไปสำหรับชายคนเดียวคุณอยากจะพักที่นี่สักคืนไหมครับผมสัญญาว่าคุณจะปลอดภัย มาลีมองเขาด้วยความประหลาดใจและความไม่ไว้วางใจ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้เพื่อฉันคุณไม่รู้จักฉันนี่ บางครั้งธนาตอบพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนชะตากรรมเปิดโอกาสให้เราทำความดีและผมเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในโอกาสเหล่านั้น หลังจากลังเลสักครู่มาลีก็พยักหน้าช้าๆตกลงข้าฉันรับข้อเสนอของคุณขอบคุณนะคะ ขณะที่ทั้งคู่เดินไปยังคฤหาสน์ธนาอดรู้สึกไม่ได้ว่ามีบางสิ่งสำคัญกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเขาไม่รู้ว่ามาลีซ่อนความลับที่จะเปิดเผยในไม่ช้าความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาในวิธีที่เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อน ค่ำคืนโรยตัวลงบนคฤหาสน์และพร้อมกับมันคือการเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะพัวพันชะตากรรมของธนาและมาลีในการเต้นรำแห่งการเปิดเผยความจริงโอกาสครั้งที่สองและพลังแห่งการเยียวยาของศิลปะและความรัก วันเวลาผ่านไปในคฤหาสน์และการมีอยู่ของมาลีเริ่มเติมเต็มพื้นที่ว่างเปล่าที่ธนาไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่หญิงสาวที่เริ่มแรกขี้อายและเก็บตัวค่อยๆเริ่มเปิดใจมากขึ้น เช้าวันหนึ่งขณะที่ธนากำลังดื่มกาแฟในสวนเขาสังเกตเห็นมาลีนั่งอยู่บนม้า นั่งมีสมุดบันทึกบนตักมือของเธอเคลื่อนไหวอย่างสวยงามบนกระดาษลากเส้นที่มองไม่เห็นสำหรับเขา ด้วยความสงสัยเขาเข้าไปใกล้สวัสดีตอนเช้าคุณมาลีคุณกำลังทำอะไรอยู่หรือครับ มาลีตกใจรีบปิดสมุดบันทึกโอ้สวัสดีค่ะคุณธนาไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่ขีดเขียนเล่นๆนะคะ ธนายิ้มอย่างอ่อนโยนเรียกผมว่าธนาเฉยๆก็ได้นะครับและนั่นไม่ได้ดูเหมือนแค่ขีดเขียนเล่นๆนะครับ ผมขอดูได้ไหม หลังจากลังเลสักครู่มาลีก็เปิดสมุดบันทึกอีกครั้งธนาตกตะลึงหน้ากระดาษแสดงให้เห็นภาพร่างที่สวยงามของสวนจับภาพแก่นสารของดอกไม้และแสงยามเช้าด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยม คุณมาลีนี่มันน่าทึ่งมากคุณเป็นศิลปินเหรอครับ หญิงสาวก้มหน้าลงเงาแห่งความเศร้าผ่านใบหน้าของเธอฉันเคยเป็นนานมาแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้น มาลีถอนหายใจลึกๆมันเป็นเรื่องยาวค่ะธนา เรามีเวลาเขาตอบนั่งลงข้างๆเธอ มาลีเริ่มพูดเสียงของเธอนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ฉันเรียนจิตรกรรมที่มหาวิทยาลัย ฉันมีความฝันมีความทะเยอทะยานฉันอยากจะแสดงงานในแกลเลอรี่ใหญ่ๆเดินทางไปทั่วโลกเพื่อวาดภาพทิวทัศน์แปลกตาแต่แล้ว เสียงของเธอสะดุดเล็กน้อยธนาโดยสัญชาตญาณวางมือลงบนมือของเธอเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วฉันก็ได้พบวิทย์มาลีเล่าต่อตอนแรกทุกอย่างสมบูรณ์แบบเขาสนับสนุนงานศิลปะของฉันกระตุ้นให้ฉันไล่ตามความฝันเราแต่งงานกันตั้งแต่ยังหนุ่มสาวเต็มไปด้วยความหวังแต่หลังจากนั้นสักพักทุกอย่างก็เปลี่ยนไปธนาฟังอย่างตั้งใจรู้สึกว่าหัวใจของเขาบีบรัดด้วยทุกคำพูด วิทย์กลายเป็นคนควบคุมเจ้าของวิจารณ์งานศิลปะของฉันบอกว่ามันเป็นการเสียเวลาทีละเล็กทีละน้อยฉันก็เลิกวาดรูปฉันเชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอ แต่คุณเก่งมากอย่างชัดเจนธนาแทรกชี้ไปที่ภาพร่าง มาลียิ้มอย่างเศร้าๆขอบคุณค่ะแต่มันผ่านไปหลายปีก่อนที่ฉันจะจับดินสอได้อีกครั้งวิทย์เขาไม่ได้ทำลายแค่ความมั่นใจของฉันแต่ยังทำลายความฝันของฉันด้วยธนารู้สึกถึงความเห็นอกเห็นใจและความโกรธที่เขาไม่ได้รู้สึกมาหลายปีคุณมาลีผมเสียใจมากครับไม่มีใครสมควรต้องผ่านเรื่องแบบนี้ สิ่งที่แย่ที่สุดคือฉันไม่ได้หนีมาเพื่อตัวเองเท่านั้นมาลีเล่าต่อดวงตาของเธอเริ่มมีน้ำตาฉันมีลูกสาวชื่อพิมพ์ตอนนี้เธออายุสิบห้าปีแล้วฉันทิ้งเธอไว้กับพี่สาวของฉันเพื่อปกป้องเธอจากวิทย์ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้คุยกับเธอมาหลายเดือนแล้วธนานิ่งเงียบไปชั่วขณะพยายามประมวลผลข้อมูลทั้งหมด ในที่สุดเขาก็พูดอย่างเด็ดเดี่ยวคุณมาลีฟังผมนะคุณเป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์และเป็นแม่ที่กล้าหาญผมไม่รู้ว่าทำไมโชคชะตาถึงพาคุณมาที่ประตูบ้านของผม แต่ผมขอบคุณที่มันเป็นเช่นนั้น ผมอยากช่วยคุณ มาลีมองเขาด้วยความประหลาดใจคุณธนาคุณทำมากเพื่อฉันแล้ว ไม่จริงหรอกครับเขาตอบพร้อมรอยยิ้ม เราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นคุณคิดยังไงถ้าเราจะเปลี่ยนห้องว่างห้องหนึ่งให้เป็นสตูดิโอศิลปะสำหรับคุณ ดวงตาของมาลีเปล่งประกายขึ้นชั่วขณะแต่แล้วความลังเลก็กลับมาปรากฏบนใบหน้าของเธออีกครั้งฉันรับไม่ได้หรอกค่ะ มันมากเกินไป ได้โปรดธนายืนกรานถือว่าเป็นการให้ยืมก็ได้เมื่อคุณเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงคุณก็จะตอบแทนผมอย่างงดงาม เป็นครั้งแรกตั้งแต่มาถึงคฤหาสน์มาลีหัวเราะออกมาอย่างเปิดเผยเป็นเสียงที่เติมเต็มหัวใจของธนาด้วยความอบอุ่นที่เขาไม่ได้รู้สึกมาหลายปี ตกลงค่ะมาลีพูดในที่สุดฉันยอมรับขอบคุณนะคะธนา ขณะที่ทั้งคู่เดินกลับบ้านธนาอดคิดไม่ได้ถึงทุกสิ่งที่มาลีได้แบ่งปันมีความเจ็บปวด ในอดีตของเธอใช่แต่ก็มีพลังและพรสวรรค์ที่รอการค้นพบใหม่และในขณะนั้นธนาก็สัญญากับตัวเองว่าเขาจะทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อช่วยให้มาลีได้ค้นพบความหลงใหลในศิลปะอีกครั้งและอาจจะได้พบกับลูกสาวของเธอด้วย สิ่งที่ธนาไม่รู้ก็คือนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะนำพาทั้งคู่ไปสู่การค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่และความเชื่อมโยงที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาตลอดไป วันเปลี่ยนเป็นสัปดาห์และคฤหาสน์วานิชเต็มไปด้วยพลังงานที่ฟื้นคืนชีพห้องที่ธนาสัญญาไว้กับมาลีถูกเปลี่ยนเป็นสตูดิโอศิลปะที่สว่างและกว้างขวาง ผนังที่เคยเปล่าเปลือยตอนนี้ถูกปกคลุมด้วยผืนผ้าใบเปล่ารอคอยที่จะถูกเติมเต็มด้วยสีสันและรูปทรงที่เกิดจากจินตนาการของมาลีธนามองด้วยความประหลาดใจว่ามาลีเบ่งบานขึ้นทุกวันหญิงสาวขี้อายและเก็บตัวที่เขาพบนอนอยู่ใต้ต้นไม้กำลังเปลี่ยนเป็นศิลปินที่มีชีวิตชีวาและหลงใหลในงานดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยแสงที่ธนาไม่เคยเห็นมาก่อนและมือของเธอดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมาเมื่อถือพู่กัน บ่ายวันหนึ่งขณะที่ธนาเดินผ่านสตูดิโอเขาหยุดชะงักมาลียืนอยู่หน้าผืนผ้าใบขนาดใหญ่ จมอยู่กับงานของเธออย่างสมบูรณ์ภาพวาดแสดงให้เห็นทิวทัศน์ในเมืองแต่ไม่ใช่ภาพที่สมจริงตึกโค้งงอและเป็นคลื่นถนนบิดเบี้ยวกันเป็นลวดลายที่เป็นไปไม่ได้และทุกอย่างอาบไปด้วยแสงที่ดูเหมือนจะแผ่ออกมาจากตัวผ้าใบเอง มันยอดเยี่ยมมากธนาพูดไม่สามารถระงับความชื่นชมของเขาได้ มาลีสะดุ้งเล็กน้อยราวกับเธอลืมไปว่ามีโลกอยู่นอกผืนผ้าใบของเธอโอธนาฉันไม่ได้ยินว่าคุณเข้ามา ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนก็แค่ว่ามาลีนี่มันน่าประทับใจจริงๆผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน แก้มของมาลีเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่อนๆขอบคุณข้ามันคือมันเป็นวิธีที่ฉันเห็นเมืองในความฝันของฉันสถานที่ที่ทุกอย่างเป็นไปได้ที่ที่กฎของความเป็นจริงไม่มีผลธนาเข้าไปใกล้เพื่อตรวจสอบภาพวาดอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นเหมือนคุณจับแก่นสารของความหวังและอิสรภาพไว้บนผืนผ้าใบมาลีคุณมีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งจริงๆบางครั้งฉันคิดว่าฉันกำลังฝันอยู่มาลีสารภาพมองงานของเธอด้วยความภาคภูมิใจและความไม่อยากเชื่อผสมกันเมื่อไม่กี่เดือนก่อนฉันแทบจะนึกภาพไม่ออกด้วยซ้ำว่าจะกลับมาวาดรูปอีกครั้งและตอนนี้ และตอนนี้คุณกำลังสร้างผลงานชิ้นเอกธนาพูดต่อให้จบจากนั้นราวกับความคิดกระทันหันเข้ามาในหัวเขาเสริมว่า มาลีคุณเคยคิดจะจัดแสดงผลงานของคุณไหม ศิลปินมองเขาด้วยความประหลาดใจจัดแสดงงานเหรอคะไม่ค่ะฉันฉันไม่คิดว่าฉันพร้อมสำหรับสิ่งนั้น ผมคิดว่าคุณพร้อมนะธนายืนยันอย่างอ่อนโยนงานศิลปะของคุณสมควรได้รับการเห็นได้รับการชื่นชมผมมีเพื่อนบางคนในวงการศิลปะถ้าคุณอนุญาตผมอยากจะโทรหาพวกเขา มาลีลังเลสักครู่แต่ความตื่นเต้นในดวงตาของธนาเป็นสิ่งที่ติดต่อได้ตกลงค่ะเธอพูดในที่สุดฉันไว้ใจคุณธนา วันต่อต่อมาเป็นเหมือนพายุหมุนธนาจมอยู่กับเครือข่ายเพื่อนของเขาพูดคุยกับเจ้าของแกลเลอรี่นักวิจารณ์ศิลปะและนักสะสมมาลีในทางกลับกันวาดภาพด้วยความเข้มข้นที่ฟื้นคืนชีพราวกับเธอต้องการจะทดแทนปีที่สูญเสียไปทั้งหมดในความบ้าคลั่งสร้างสรรค์ ในที่สุดหลังจากเตรียมตัวมาหลายสัปดาห์วันสำคัญก็มาถึงแกลเลอรี่ที่มีชื่อเสียงที่สุด ในเมืองตกลงที่จะจัดนิทรรศการผลงานของมาลีคืนเปิดงานแกลเลอรี่เต็มไปด้วยคนในวงการศิลปะนักข่าวและผู้สนใจที่ถูกดึงดูดด้วยความลึกลับของศิลปินคนใหม่ที่ปรากฏตัวขึ้นมาจากที่ไหนไม่รู้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากไม่กี่วันก่อนหนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่อยู่ที่ไหนแม่คะและตอนนี้เรากำลังจะย้ายไปอยู่กับผู้ชายที่หนูแทบไม่รู้จัก ธนาคุกเข่าลงตรงหน้าพิมพ์เสียงของเขานุ่มนวลแต่หนักแน่น ผมเข้าใจความกังวลของคุณพิมพ์ผมไม่ได้ตั้งใจจะแทนที่ใครในชีวิตของคุณผมแค่ต้องการให้คุณและแม่ของคุณปลอดภัยผมสัญญาว่าผมจะทำทุกอย่างที่อยู่ในอำนาจของผมเพื่อปกป้องคุณทั้งคู่ พิมพ์มองเขาเป็นเวลานานราวกับกำลังประเมินเขาในที่สุดเธอก็พยักหน้าตกลงข้าหนูจะไปกับคุณ ขณะที่พวกเขาเตรียมการเพื่อออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นไม่มีใครในพวกเขาสามารถสลัดความรู้สึกที่ว่าพวกเขาอยู่ที่ขอบของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่การพบกันอีกครั้งนำมาซึ่งความสุขแต่ก็ขุดคุ้ยความลับและอันตรายที่คุกคามความสุขที่บอบบางที่พวกเขาพบ สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือความท้าทายที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นวิทย์ไม่ใช่ผีร้ายจากอดีตเพียงตัวเดียวที่หลอกหลอนอนาคตของพวกเขาและในไม่ช้าพวกเขาจะค้นพบว่าชีวิตของพวกเขาเชื่อมโยงกันมากกว่าที่พวกเขาเคยจินตนาการ การกลับมายังคฤหาสน์วานิชเต็มไปด้วยความตึงเครียดมาลีและพิมพ์ ทึ่งในความหรูหราของสถานที่แต่เงาแห่งการคุกคามของวิทย์ทับถมทุกคนธนามุ่งมั่นที่จะรักษาความปลอดภัยให้พวกเขาได้เสริมความปลอดภัยของบ้านให้แข็งแกร่งขึ้น คืนหนึ่งขณะที่พิมพ์หลับอยู่มาลีพบธนาในห้องทำงานของเขากำลังตรวจสอบเอกสารบางอย่างด้วยความขมวดคิ้ว ธนาคะเธอเรียกเบาๆทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่า เขาเงยหน้าขึ้นประหลาดใจกับการปรากฏตัวของเธอมาลีผมครับทุกอย่างเรียบร้อยดีผมแค่กำลังตรวจสอบเอกสารเก่าบางอย่าง มาลีเข้าไปใกล้ด้วยความสงสัยเอกสารประเภทไหนคะธนาลังเลสักครู่ก่อนตอบเป็นบันทึกครอบครัวคุณรู้ไหมมีบางอย่างที่ผมไม่ได้เล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับอดีตของผม มาลีนั่งลงตรงหน้าเขาสนใจเกี่ยวกับอะไรคะธนาหายใจลึกๆก่อนจะพูดต่อหลายปีก่อนตอนที่ผมยังหนุ่มผมแต่งงานแล้วสั้นๆภรรยาของผมเธอเสียชีวิต ในอุบัติเหตุหลังจากที่เราแยกทางกันไม่นาน มาลีรู้สึกถึงความเห็นอกเห็นใจโอธนาฉันเสียใจมาก เขาพยักหน้าขอบคุณสำหรับความเห็นอกเห็นใจของเธอขอบคุณครับแต่ยังมีอีกก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอบอกผมว่าเธอตั้งครรภ์ตอนที่เราแยกทางกันว่าเธอมีลูกสาวคนหนึ่ง ดวงตาของมาลีเบิกกว้างคุณมีลูกสาวเหรอคะ ผมคิดว่าอย่างนั้นธนาตอบเสียงของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์แต่ผมไม่เคยหาเธอเจอ ภรรยาของผมยกเธอให้เป็นบุตรบุญธรรมโดยไม่บอกผมอะไรเลย ผมใช้เวลาหลายปีตามหาเธอแต่ไม่ประสบความสำเร็จ มาลีจับมือของเขาซาบซึ้งกับการสารภาพของเขาและคุณคิดว่าเอกสารเหล่านี้จะช่วยให้คุณหาเธอหรือคะธนาพยักหน้าผมหวังอย่างนั้น แต่ยังมีอีกอย่างมาลีบางอย่างที่รบกวนผมตั้งแต่ผมได้พบคุณ อะไรคะเธอถามรู้สึกถึงลางสังหรณ์แปลกๆวันที่ธนาผู้แสดงเอกสารบางอย่างให้เธอดูลูกสาวของผมควรจะเกิดในช่วงเวลาเดียวกับคุณโดยประมาณและมีรายละเอียดในเรื่องราวของคุณในอดีตของคุณที่ตรงกับสิ่งเล็กน้อยที่ผมรู้เกี่ยวกับเธอ มาลีรู้สึกเหมือนขาดอากาศหายใจธนาคุณกำลังพูดถึงอะไร เขามองเธอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวผสมกัน มาลีผมคิดว่าผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นลูกสาวของผม ความเงียบที่ตามมาดังสนั่นหูแทบแตกมาลีแข็งค้างพยายามประมวลผลสิ่งที่เธอเพิ่งได้ยินสมองของเธอเป็นเหมือนพายุหมุนของคำถามและอารมณ์ แต่ยังไงเธอพูดออกมาได้ในที่สุดพ่อแม่ของฉัน อาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมของคุณธนาเสริมอย่างนุ่มนวลมาลีผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องมากที่จะรับไว้และผมอาจจะผิด แต่ผมต้องบอกคุณเราต้องค้นหาความจริง มาลีลุกขึ้นงนเงียเล็กน้อยฉันต้องการต้องการอากาศบริสุทธิ์ เธอรีบออกไปที่สวนตามด้วยธนาคืนนั้นเย็นและสายลมช่วยให้สมองของเธอแจ่มใสขึ้นเล็กน้อย ถ้าเป็นจริงเธอพูดในที่สุดหันไปหาธนาถ้าฉันเป็นลูกสาวของคุณมันหมายความว่าอะไรสำหรับเราสำหรับพิมพ์ธนาเข้ามาใกล้จับมือของเธอไว้ในมือของเขามันหมายความว่าคุณเป็นครอบครัวมาลีว่าคุณเป็นครอบครัวมาตลอดและพิมพ์เป็นหลานสาวของผม มันหมายความว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวิทย์คุณจะไม่มีวันอยู่คนเดียวอีกต่อไป มาลีรู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลลงมาตามแก้มของเธอความคิดที่จะมีพ่อพ่อที่แท้จริงที่รักและปกป้องเธอเป็นเรื่องที่ท่วมท้น เราจะแน่ใจได้อย่างไรเธอถาม เราสามารถทำการตรวจ ดี เอ็น เอ ธนาแนะนำถ้าคุณตกลงแน่นอน มาลีพยักหน้าช้าๆข้าฉันคิดว่าฉันคิดว่าเราต้องรู้ ขณะที่พวกเขากอดกันภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวไม่มีใครในพวกเขาสังเกตเห็นร่างที่มองพวกเขาจากหน้าต่างของคฤหาสน์พิมพ์ได้ยินการสนทนาทั้งหมดและจิตใจอันเยาว์วัยของเธอพยายามที่จะเข้าใจในสำคัญของสิ่งที่เธอเพิ่งค้นพบ สิ่งที่ไม่มีใครในพวกเขารู้ก็คือการเปิดเผยนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นอดีตยังคงเก็บความลับไว้อีกมาก และในไม่ช้าพวกเขาจะเผชิญกับการตัดสินใจที่จะทดสอบสายสัมพันธ์ในครอบครัวที่พวกเขาเพิ่งค้นพบ วันต่อต่อมาหลังจากการเปิดเผยเป็นเหมือนรถไฟเหาะทางอารมณ์สำหรับทุกคนในคฤหาสน์มาลีธนาและพิมพ์พบว่าตัวเองกำลังแล่นเรือในน่านน้ำที่ไม่รู้จักพยายามที่จะนิยามความสัมพันธ์ของพวกเขาใหม่และเข้าใจว่าการเป็นครอบครัวหมายถึงอะไร บ่ายวันหนึ่งขณะที่ธนาและมาลีร่วมจิบชาบนระเบียงมองดูพิมพ์ที่กำลังวาดรูปในสวนธนาทำลายความเงียบ มาลีเขาเริ่มเสียงของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์มีอะไรมากมายที่ผมอยากบอกคุณเวลามากมายที่หายไปที่ต้องทดแทน มาลีมองเขาดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยน้ำตาที่กลั้นไว้ฉันรู้ค่ะ พ่อธนาเธอแก้ไขตัวเองยังไม่คุ้นกับความคิดที่จะเรียกเขาว่าพ่อธนาจับมือเธอคุณสามารถเรียกผมตามที่คุณรู้สึกสบายใจ ผมรู้ว่านี่เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราทั้งคู่ มาลีพยักหน้าขอบคุณสำหรับความเข้าใจของเขาก็แค่ว่าตลอดชีวิตของฉันฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างหายไปและตอนนี้การรู้ว่ามันคือคุณมันท่วมท้นจัง ผมตามหาคุณธนาพูดเสียงของเขาสั่นหลายปีผมตามหาคุณถ้าผมรู้ คุณไม่มีทางรู้ได้มาลีขัดจังหวะเขาอย่างนุ่มนวลสิ่งสำคัญคือเราพบกันแล้วตอนนี้ ขณะที่พวกเขาพูดคุยกันพิมพ์เข้ามาใกล้ดวงตาที่อยากรู้อยากเห็นของเธอจับจ้องที่พวกเขาหนูขอร่วมด้วยได้ไหมคะ เธอถามอย่างขี้อาย แน่นอนจ้าที่รักมาลีตอบทำที่ให้เธอธนามองหลานสาวของเขาด้วยความรักพิมพ์ผมอยากให้หนูรู้ว่าแม้ผมเพิ่งเข้ามาในชีวิตของหนู ผมก็รักหนูด้วยสุดหัวใจแล้ว พิมพ์ยิ้มแต่มีเงาแห่งความกังวลในดวงตาของเธอแล้ววิทย์ล่ะคะเขายังเป็นพ่อของหนูใช่ไหมคะ มาลีและธนาสบตากันมันเป็นหัวข้อที่ละเอียดอ่อนที่พวกเขารู้ว่าจะต้องพูดถึงเร็วหรือช้า พิมพ์มาลีเริ่มอย่างระมัดระวังวิทย์เลี้ยงดูหนูและนั่นจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่พฤติกรรมของเขาสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง แม่ของหนูพูดถูกธนาเสริมวิทย์ทำผิดพลาดแต่นั่นไม่ได้ลบล้างปีที่เขาอยู่กับหนูอย่างไรก็ตาม ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะเป็นครอบครัวใหม่ครอบครัวที่ตั้งอยู่บนความรักและความเคารพซึ่งกันและกัน พิมพ์พยักหน้าช้าๆประมวลผลคำพูดของพวกเขาคุณคิดว่าเขาจะเปลี่ยนได้ไหมคะเป็นคนที่ดีขึ้น มาลีกอดลูกสาวของเธอหนูไม่รู้จ้าที่รักนั่นขึ้นอยู่กับเขาแต่สิ่งที่แม่รู้คือตอนนี้เราปลอดภัยและอยู่ด้วยกัน วันเปลี่ยนเป็นสัปดาห์และทีละเล็กทีละน้อยคฤหาสน์ก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความรักมาลีกลับมาวาดรูปด้วยพลังที่ฟื้นคืนชีพสร้างผลงานที่สะท้อนความเป็นจริงใหม่ของเธอพิมพ์เบ่งบานภายใต้ความรักของปู่ของเธอค้นพบในตัวเขาทั้งพี่เลี้ยงและเพื่อน อย่างไรก็ตามเงาของวิทย์ยังคงมีอยู่แม้ว่าเขาจะไม่ได้ปรากฏตัวอีกนับตั้งแต่วันนั้น ในส่วนทุกคนก็รู้ว่าเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เขาจะกลับมาในชีวิตของพวกเขาอีกครั้ง เช้าวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังรับประทานอาหารเช้ากริ่งประตูดังขึ้นธนาไปเปิดประตูกลับมาหลังจากนั้นไม่นานด้วยสีหน้าที่จริงจัง มาลีพิมพ์เขาพูดเสียงของเขาเครียดมีคนที่ต้องการพูดคุยกับเรา ทั้งคู่มองกันและกันรู้สึกถึงความกลัวและความอยากรู้อยากอยากเห็นผสมกันเมื่อธนาพาผู้มาเยือนเข้ามาพวกเขาก็แทบจะหายใจไม่ออกมันคือวิทย์แต่ไม่ใช่วิทย์ที่พวกเขารู้จักชายคนนี้ดูแก่กว่าเหนื่อยล้ากว่าและที่น่าประหลาดใจคือดูมีสติกว่า มาลีพิมพ์เขาพูดด้วยเสียงที่แหบแห้งผมต้องการพูดคุยกับคุณ มาลีสัญชาตญาณเข้ามายืนข้างหน้าพิมพ์ในขณะที่ธนายังคงเตรียมพร้อมพร้อมที่จะแทรกแซงหากจำเป็น คุณต้องการอะไรวิทย์มาลีถามเสียงของเธอมั่นคงแต่ระมัดระวัง วิทย์ก้มหน้าลงเห็นได้ชัดว่าละอายใจผมมาขอโทษ ผมรู้ว่าผมไม่สมควรได้รับการให้อภัยจากคุณแต่ผมได้เข้ารับการบำบัดผมกำลังพยายามเปลี่ยนแปลง ความเงียบที่ตึงเครียดครอบงำห้องพิมพ์เป็นคนแรกที่ทำลายมัน จริงเหรอคะเธอถามเสียงของเธอเป็นการผสมผสานระหว่างความหวังและความไม่ไว้วางใจพ่อกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงจริงๆเหรอ วิทย์พยักหน้าน้ำตาในดวงตาของเขาใช่ลูกรักหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ พ่อตระหนักถึงความเสียหายทั้งหมดที่พ่อได้ก่อพ่อไม่สามารถดำเนินต่อไปแบบนั้นได้ มาลีและธนาสบตากันทั้งคู่สามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงในวิทย์แต่ปีแห่งความเจ็บปวดและความไม่ไว้วางใจไม่ได้ถูกลบออกไปอย่างง่ายดาย วิทย์ธนาเริ่มเสียงของเขาประหลาดใจที่อ่อนโยน เราขอบคุณที่คุณมาแต่คุณต้องเข้าใจว่าเราต้องการเวลาความไว้วางใจต้องได้รับ วิทย์พยักหน้าผมเข้าใจผมไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะให้อภัยผมทันทีผมแค่ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมกำลังทำงานกับตัวเองเพื่อพิมพ์เพื่อคุณเพื่อผม มาลีซึ่งเงียบมาตลอด ในที่สุดก็พูดวิทย์สิ่งที่คุณทำความเสียหายที่คุณก่อมันจะไม่ง่ายที่จะเอาชนะแต่ข้อเท็จจริงที่ว่าคุณอยู่ที่นี่ยอมรับความผิดพลาดของคุณเป็นก้าวแรก พิมพ์ด้วยน้ำตาในดวงตาก้าวไปหาวิทย์พ่อครับพ่อต้องการเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราจริงๆเหรอ วิทย์มองเธอความรักและความเสียใจผสมกันบนใบหน้าของเขามากกว่าอะไรในโลกที่รักถ้าคุณให้โอกาสผม ผมอยากแสดงให้คุณเห็นว่าผมสามารถเป็นคนที่ดีกว่า ธนาเห็นอารมณ์ในดวงทุกคนอยู่ด้วยกันหัวเราะและแบ่งปันรวมกันด้วยความรักและการให้อภัย ฉันมีอะไรจะบอกพวกคุณมาลีประกาศเมื่อทุกคนนั่งลงแล้วฉันกำลังทำงานกับโครงการใหม่อะไรบางอย่างที่เป็นส่วนตัวมาก ทุกคนมองเธอด้วยความสงสัย ฉันกำลังเขียนหนังสือเธอพูดต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของเราเกี่ยวกับวิธีที่ศิลปะช่วยเรารวมเราเข้าด้วยกันและเปลี่ยนแปลงเรา ความเงียบที่ตามมาเต็มไปด้วยอารมณ์ โอ้แม่พิมพ์พูดจับมือของมาลีนั่นสวยงามมากธนาด้วยน้ำตาในดวงตาพยักหน้ามันเป็นเรื่องราวที่สมควรได้รับการเล่าลูกรักพ่อแน่ใจว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกมาก วิทย์ซึ่งเห็นได้ชัดว่าซาบซึ้งเสริมว่าขอบคุณที่รวมผมไว้ในเรื่องราวนั้นมาลีสำหรับการให้โอกาสผมเป็นส่วนหนึ่งของจุดจบอันแสนสุขนี้ มาลีมองไปรอบๆที่ใบหน้าของคนที่เธอรักมากที่สุดในโลกมันไม่ใช่จุดจบเธอพูดพร้อมรอยยิ้ม มันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับพวกเราทุกคน ขณะที่แสงแดดยามเช้าอาบโต๊ะส่องสว่างใบหน้าที่ยิ้มแย้มของครอบครัวมาลีรู้สึกถึงความรู้สึกลึกๆของความสมบูรณ์หนทางนั้นยาวนานและยากลำบากเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดและการเปิดเผยที่น่าประหลาดใจแต่ทุกก้าวทุกหยดน้ำตาทุกช่วงเวลาแห่งความสงสัยและความหวังได้นำพวกเขามาสู่ช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบนี้ โชคชะตาได้รวมพวกเขาไว้ด้วยกันในวิธีที่เป็นไปได้น้อยที่สุดเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นความงามความกลัวเป็นความกล้าหาญและความโดดเดี่ยวเป็นครอบครัวที่รวมกันด้วยสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกว่าสายเลือด ขณะที่พวกเขายกแก้วเพื่อดื่มอวยพรให้อนาคตมาลีรู้อย่างแน่นอนว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาจะเผชิญกับสิ่งที่จะมาถึงด้วยกันเหมือนครอบครัวที่พวกเขาถูกลิขิตให้เป็นเสมอมา และดังนั้นด้วยเสียงของเสียงหัวเราะและเสียงกระทบของแก้วที่เติมเต็มอากาศเรื่องราวของวานิชดำเนินต่อไปไม่ใช่เป็นตอนจบแต่เป็นการเริ่มต้นของบทใหม่ที่น่าตื่นเต้นในชีวิตของพวกเขา